ฉันเป็นลูกชาวนานานา ชวนเธอเดินในนานานา ฉันเป็นแค่คนธรรมดา แต่จะทำให้เธอร้องลาลาลา ฉันเป็นลูกชาวนานานา ชวนเธอเดินในนานานา ฉันเป็นแค่คนธรรมดา แต่จะทำให้เธอร้องลาลาลา ฉันเป็นลูกชาวนานานา ชวนเธอเดินในนานานา เป็นแค่คนธรรมดา แต่จะทำให้เธอร้องลาลาลา ฉันเป็นลูกชาวนานานา ชวนเธอเดินในนานานา ฉันเป็นแค่คนธรรมดา แต่อยากให้เธอ นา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  ลูกชาวนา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  ลูกชาวนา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  ลูกชาวนานานาโยโย่